เครื่องบินทิ้งระเบิดแบบ บี ห้าสิบสอง ของสหรัฐได้บินเข้าใกล้เกาะเทียมของจีน ซึ่งอยู่ในทะเลจีนใต้ไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะคะ โดยสหรัฐอเมริกายืนยันว่าได้ติดต่อกับภาคพื้นดินของจีนแล้ว และไม่ได้รับการขัดขวางใดๆค่ะ โฆษกกระทรวงกลาโหมสหรัฐอเมริกาแถลงยืนยันว่าสหรัฐได้ส่งเครื่องบินทิ้งระเบิด บี ห้าสิบสอง บินเข้าใกล้บริเวณเกาะเทียมที่จีนนั้นสร้างขึ้นในเขตหมู่เกาะสแปรตลีย์ในทะเลจีนใต้ไม่กี่วันมานี้ แต่ว่าไม่ได้เข้าใกล้ในเขต ยี่สิบสองจุดสองหก กิโลเมตรรอบหมู่เกาะสแปรตลีย์โดยบินอยู่ในบริเวณน่านฟ้าสากลนะคะ ซึ่งโฆษกกลาโหมสหรัฐระบุว่าได้มีการติดต่อกับหน่วยงานบังคับภาคพื้นดินของจีนแล้ว และไม่มีการขัดขวางภารกิจการบินแต่อย่างใดค่ะ ทั้งยังระบุด้วยนะคะว่าภารกิจการบินในทะเลจีนใต้ของเครื่องบิน บี ห้าสิบสอง เป็นภารกิจการบินที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำค่ะ โดยเครื่องบินนั้นจะบินออกและกลับมาที่เกาะกวมในมหาสมุทรแปซิฟิกค่ะ จีนอ้างกรรมสิทธิ์ในพื้นที่เกือบทั้งหมดในทะเลจีนใต้ซึ่งมีมูลค่าการค้าจากการเดินเรือกว่า ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่น ล้านล้านบาทต่อปีนะคะ ส่งผลให้เกิดข้อพิพาทกับหลายประเทศค่ะ ทั้งเวียดนาม มาเลเซีย บรูไน ฟิลิปปินส์ และไต้หวันค่ะ ขณะที่เมื่อเดือนที่แล้วนะคะ สหรัฐได้ท้าทายจีนด้วยการส่งเรือรบเข้าไปใกล้เกาะเทียมที่จีนนั้นสร้างขึ้นในเขตหมู่เกาะสแปรตลีย์ค่ะเพื่อตอกย้ำว่าบริเวณนั้นเป็นน่านน้ำสากล และทุกประเทศมีสิทธิ์ที่จะใช้เส้นทางนี้สัญจรไปมาเมื่อไหร่ก็ได้ตามที่ต้องการ ซึ่งสร้างความไม่พอใจให้กับจีนเป็นอย่างมากนะคะ ทั้งนี้ประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐและประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนจะร่วมประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกหรือเอเปกค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นที่กรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ โดยก่อนหน้านี้นะคะกระทรวงการต่างประเทศจีนยืนยันว่าจะไม่มีการหยิบยกประเด็นข้อพิพาททะเลจีนใต้เข้ามาหารือในการประชุมเอเปกเพราะว่าเอเปกเป็นเวทีการประชุมด้านเศรษฐกิจและการค้าค่ะ